สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ที่เขตบางแคนะครับ ก็จะเป็น เอวันฟู้ดนะครับ สาขาที่ หก หรือ เจ็ด นี่แหละครับ ก็เป็นสาขาบางแคนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ระหว่างดำเนินการนะครับ ก็มีช่างมาสร้างภายในนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็มาวัดที่นะครับ เพราะว่า มาจากปากช่องเลยนะครับ เนื่องจากว่าเขาต้อง ให้ผู้มอบอำนาจมาที่เองนะครับโอ้โหขับรถมาจากปากช่องไกลมาก โอเคครับ ก็วัด รางวัดเสร็จแล้วนะครับ ที่บางแคนะเดี๋ยวก็ จะเริ่มก่อสร้างครับน่าคาดว่าน่าจะไม่ถึงปีนะครับ ก็น่าจะสร้างเสร็จนะครับ นี่ครับ ช่างก็เริ่มดำเนินการแล้วนะครับอันนี้ก็มาวัดที่นะครับ วันนี้ ไงฝากร้านเอวันฟู้ดโปรดักไว้ด้วยนะครับ ที่สาขาบางแคนะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ เจ็ดแปด สาขาแล้วนะครับ ก็เชียงใหม่พิษณุโลก กรุงเทพพัทยาภูเก็ต ปากช่อง เกาะสมุยอนาคตนะครับ แล้วก็บางแคที่นี่นะครับ เป็นอนาคตนะครับใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ไงฝากร้านไว้ด้วยนะครับ เป็นโรงงานผลิตไส้กรอกแฮมเบคอนนะครับ เนื้อหมูสไลด์หมู shabu นะครับ สินค้าแช่แข็งนะครับ เป็นโรงงานมาตรฐาน HACCP GMP นะครับ แปรรูปเนื้อหมูนะครับ ก็ลูกค้าอยากได้สเปคเนื้อหมูแบบไหนก็แจ้งได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ